สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันมาจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัด pattani นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่คะคุณพี่อืมสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แล้วหรือยังคะ
สมัครอยู่ค่ะ
คุณไม่ทราบว่าคุณพี่ตอนนี้คุณพี่จ่ายอยู่เดือนละเท่าไหร่คะ
เอ่อตอนนี้รู้สึกว่าจ่ายอยู่เดือนละสามร้อยบาทค่ะ
อ๋อทางเลือกที่สามนี่เองที่คุณพี่เคยเคยใช้สิทธิ์ไหมคะเคยไปเคลมหรือว่าไปเบิกที่ประกันสังคมอะไรหรือเปล่าคะ
เคยนะคะเคยใช้สิทธิ์อยู่วันนั้น ป่วยป่วยแล้วก็ไปใช้ประกันสังไปใช้เนี่ยไปโรงพยาบาลแล้วก็บอกเขาเขาก็ถามนะว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างเขาบอกเขาว่ามีประกันสังคมมาตราสี่ศูนย์
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า จะนอนไหมถ้านอนนั้นได้คืนละสามร้อยก็เลยบอกว่า
ค่ะ
แล้วอาการเราอะสมควรนอนไหมก็เขาบอกว่านอนนะเพราะว่าเราเป็นไข้แบบอุบิเหตุอะ admit ถึงโรงพยาบาล
อ๋อค่ะคือประมาณนอนประมาณกี่วันนะคะ
นอนห้าวันเลยค่ะ
โอ้ได้เยอะเลยละสิ
ใช่วันละสามร้อยก็ได้พันห้าอยู่นะ
โอ้ได้เยอะช่วยบรรเทาในการขาดแคลนค่ะทดแทนรายได้
ถ้าถาม
ต่อวันใช่ไหมคะ
ถ้าถามว่ามันทดแทนกันได้ไหมมันได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงกับว่าดีมาก
ค่ะ อ๋อ
ก็ยังดีที่เรามีเขายังแบบจ่ายให้เราครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็โอเค คือเวลาเราไปเบิกอะไรแบบเนี้ยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเอกสารบ้างหรือเปล่าหรือว่าเงินเข้าช้าอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
เอกสารรู้สึกว่าวันนั้นไป ไปใช้เอกสารอย่างหนึ่งอะค่ะ
ใช้อะไรบ้างคะ
อ่าใบรับรองแพทย์แต่ไม่รู้ว่ามีเอกสารอะไรที่นอกเหนือจากนั้นอีกไหมจำไม่ได้
น่าจะมีหน้าบุ๊กแบงค์เพราะว่าเขาต้องโอนเข้าบัญชีอะค่ะตอนนี้ไม่มีจ่ายเป็นเงินสดแล้วอะค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ อ๋อค่ะใช่ใช่ใช่วันนั้นเออใช่หน้าบุ๊กแบงก์อะไปแต่ว่าไม่นานนะคะในเวลาที่สองถึงสามวันก็เงินทำการเข้าเลย
ค่ะ โอเคดีมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะให้เชิญชวนญาติๆหรือว่าผู้ที่แบบรู้จักอะไรแบบนี้มาสมัครมาตรา สี่สิบ กันนะคะ
อยากเชิญชวนนะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยไม่จำเป็นต้องเป็นมาตราสามสามนะคะสามารถเอ่อทำมาตราสี่ศูนย์ในระดับมันมีมันมีทั้งสามราคาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีทางเลือกที่หนึ่งเจ็ดสิบบาท ทางเลือกที่สองหนึ่งร้อยบาท ทางเลือกที่สามสามร้อยบาทอะค่ะ
แต่ว่าทางเลือกที่สามอ่ะเหมาะสำหรับสุภาพสตรีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มันจะเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้อะค่ะเราจ่ายยี่สิบสี่เดือนแล้วเราก็สามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้อะค่ะ
อ๋อ โอ้ อ่าใช่ใช่มาตรานี้แหละก็เลยเลือกทางเลือกทาง
บุตรที่ ใช่ค่ะอ่าบุตรที่อายุไม่เกินหกหกขวบนะคะ
อืมนี่ เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันเดี๋ยวจะต้องแจ้งให้เพื่อนๆอะไรเนี่ยค่ะทราบ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ